ยัดหัวห้าแสนทุจริตนายสิบเอากันอย่างนี้เลยผบตร.ตั้งกรรมการสอบทุจริตนายสิบตำรวจหัวละห้าแสนพบโกงจริงหนึ่งร้อยสิบแปดคนล่าสุดมีมูลโยงธุรกิจสอบตำรวจอำนวยการอีกคดี จากกรณีที่มีประเด็นเกี่ยวกับการโกงข้อสอบนายสิบตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคเก้าล่าสุดพันตำรวจเอกอุเทนนุ้ยพินรองผู้บังคับการอำนวยการโรงเรียนนายร้อยตำรวจปฏิบัติราชการกองการสอบกองบัญชาการศึกษาเปิดเผยว่าจากการสืบสวนรวบรวมหลักฐานพบว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตดังกล่าวมีตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับรองสารวัตรอำนวยการของตำรวจภูธรภาคเก้าเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมสนามสอบและโรงเรียนกวดวิชาที่จะทำหน้าที่ในการจัดหาผู้สมัครสอบที่ต้องการคำตอบโดยผู้สมัครจะต้องเสียค่าดำเนินการรายละ ห้าแสน บาทเพื่อแลกกับคำตอบในการสอบโดยมีผู้ที่ทุจริตในการสอบครั้งนี้จำนวนหนึ่งร้อยสิบแปดรายขณะนี้ได้มีคำสั่งให้นักเรียนที่ผ่านการสอบในจำนวนดังกล่าวที่มาจากการทุจริตทั้งหมดพ้นสภาพจากการเป็นนักเรียนโรงเรียนนายสิบเป็นที่เรียบร้อยขณะเดียวกันได้ส่งชื่อตำรวจที่ร่วมในการทุจริตทั้งหมดไปให้หน่วยงานต้นสังกัดแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยส่วนการตรวจสอบการทุจริตสอบนายตำรวจอำนวยการประจำกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาพบว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายของกลุ่มที่กระทำการทุจริตการสอบนายสิบตำรวจประจำกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าด้วยแต่ขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เพราะอยู่ในขั้นตอนของการรายงานชี้แจงไปยังหน่วยงานต้นสังกัดผู้บังคับบัญชาและกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการทุจริตทั้งสองกรณีโดยมอบหมายให้พลตำรวจโทนิรันดรเหลื่อมศรีผู้ช่วยผบตร.เป็นหัวหน้าคณะเพื่อให้การสืบสวนเป็นไปอย่างรวดเร็วเป็นธรรมและโปร่งใสที่สุดเพื่อให้การสรรหาบุคคลภายนอกที่จะเข้ามารับราชการตำรวจเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันซึ่งหากมีข้าราชการตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องในกระบวนการทุจริตการสอบดังกล่าวจะดำเนินการสอบสวนดำเนินคดีกับผู้มีส่วนร่วมในการทุจริตจนถึงที่สุด